นี่ออกมา
ย่าง
อืมเบิ่งให้นี่นะผมว่าเบิ่งว่า
เอาย่างไปย่างไปแบบที่นี่ละบักละย่างโทษพอพันเฮา
ทางโชว์เลยเขาฮ่าฮ่า
นี่
ทางเลยทางเลยเออ
เออย่างไปหาแม่
มัน หูแม่นี่หู แม่นี่หูยี่หลี
มันอยู่น้ำเหล้าเนาะ
อืมหูแม่นี่แม่นี่เป็น
มันอยู่น้ำเหล้าเนาะ
แม่ลูกลูกตัวผู้
ผมว่าอันอันเลย มามาเอาช่ำสั่นก็มาทายหาทายตา ไต่นี้ช่ำสั่น
เอาเดินลูกเดินให้ดูเดินให้ดูหน่อยเร็ว เดินให้ดูหน่อย
มันทอดตีหรอกช่ำสั่น
เดินไปเดินไป
มันยามาได้ใส่ย่าไหนเนี่ยจับตั้งที เนาะจับทุกมือมันเป็นอย่างนะสำคัญของมาลูก
ปะปันเอ็นเอ็นอีช่องวงป้าแม่ปั๊บ
โอ้ เป็นเสียกนะเนี่ย ปล่อยลงในน้ำมากินข้าวพ่อแม่ มากินข้าวเอาปล่อยลงกลางท้องคุณ
เรียกว่า
ดึงยางไปดึงยางไป ดึงยางไป
ปล่อยลงกลางท้องคุณ
แม่ลูกลูกตัวผู้ วัวไม่มีตำหนิ <coughs> ประกัน
เอาไม่ลูกบ่มีใบ เอาลูกของมังมาเนี่ย หูโพดเอามึงเลย
จับได้แล้วหูขึ้นอย่างนี้
เรียนไปกับมันเพิ่มเรียนถึง
มาท่านท่านฮะ
อีกตัว ตัวนี้
เอาไปเดินนี่บอลเล่นไปนี่แล้วบ่
ไปเลยไปละ
เดินนี่ละนี่ให้ละฉันนี่ละ
อืมงาม
นะ
งามสีสีสวย
สีมันไหนงัวแม่นี่เขาบ้างไง งัวจะเลี้ยงงัวแม่นี่หนังก็ดีงัว
ดึงยาง เอายางไม่คุยกันนะ ดึงยางไปดึงยางไปดึงยางไป
ดึงยางดึงยาง
แต่พวกนี้หลัง
นี่ของ
โหมันเป็นยาง
อืม
โห
มันโค้งสร้างไงได้จะบ้าบ่ มันโค้งสร้างมันจะเลี้ยงสีมันจะดีเพราะว่าโบดปิดเบิดเนาะโบดหันหูโบดโบดหู หน่อยบ่มือเจ้าคือบ่โบดนี่คือได้นี่
นี่เรื่องบทไหน
โบดหน่อยแม่นี่คุบเบิดได้นี่ออกบ่ได้คือได้นี่ งัวมันนี่
มา บูอยากมา
มัดได้ละงัวแม่นี่จะเลี้ยงนี่
ไปอ้างเจ้าป้อยบอกว่าเจ้า
งามบ่วะ สุดยอด
ทั้งหมดสามตัว สีแดง ตัวนี้ผ่านรอบผสมติดแล้ว
อืม
ชุดนี้แม่ลูก
ลูกเขาท้องว่าลูกบ่น้อยได้เนี่ยนี่ก็ได้ มีโครงสร้างใหญ่งัว
เห็นไม่อ่างไม่ใช่เอา แล้วว่า งัวโต
วัวประกันตำหนิทุกตัว หายห่วง หนึ่งยากหนึ่งยาก
งาน
ดึงหนักดึงหนักเอาแม่
บ่ทบงานงาน
ลุกมาลุกมาเนี่ยมาให้แม่ให้แม่หูให้ นั่น ลุกมา
งาน
มาให้แม่พี่
อ้วนมากเลย
อ้วนตอนเนาะ เป็นชุดนี้พอดีชุดนี้
แม่
เจ้าปล่อยผมมาเลี้ยง